สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวปานีชาวนากับช่วงข่าวเที่ยวทั่วไทยนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่เกาะสมุยนะคะ เกาะสมุยเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก อยู่ในบริเวณอ่าวไทยของอยู่ในบริเวณอ่าวไทย ห่างจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตร ห่างไปทางทิศตะวันออกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีเนื้อที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีถนนรอบเกาะ ยาว ห้าสิบ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันค่ะรวิพรเข็มทองในช่วง Hot News Afternoon นะคะสำหรับในข่าวในช่วงนี้ก็จะมีข่าวฮอตฮอตเด่นๆอยู่หลายเรื่องนะคะ เราก็มาฟังกันเลยนะคะ นางอรวรรณกลิ่นวิรัตกุล แกนนำพลังงานอสมทกล่าวว่าจะปกป้ององค์กรของเราไม่ให้เกิดการแทรกแซงใดๆ ทั้งภายนอกและภายใน แม้ว่าจะถูกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยไม่มีโอกาสตั้งรับมาก่อน ความวิตกกังวลเกี่ยวกับทิศทางและนโยบายที่ทำให้พนักงานรวนเร มีบอร์ดใหม่ที่ทำให้เราคิดว่าสถานการณ์น่าจะนิ่ง แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น ทั้งที่บอร์ดประกอบด้วยนักวิชาการด้านสื่อสารมวลชน เข้ามาเกี่ยวข้องถึงหลายท่าน แต่ครั้งแรกที่เขาสื่อสารกับพนักงานกลับผิดพลาด เขาสื่อสารข้างนอกมากกว่าข้างในองค์กร และเป็นการสื่อสารในทางลบ ควรจะพูดกับเราก่อนว่าเขาต้องการอย่างไรบ้างค่ะสำหรับในช่วงนี้ Hot News Afternoon ของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ มาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการข่าวเที่ยงวันนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ แห่งประเทศไทย มีการเสวนาโต๊ะกลมในหัวข้อใครทำร้ายอสมท โดยมีผู้เข้าร่วมประชุม คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดรุณี หิรัญรักษ์ จบข่าว
สามสอง
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันปราณีชาวนากับข่าวเที่ยงวันกันเองนะคะ เนื้อหาของแถลงการยังคงมุ่งโจมตีนายพงศักดิ์พยัคฆ์วิเชียรผู้ทำหน้าที่รักษาการกรรมการผู้อำนวยการอสมทจำกัดมหาชน ว่ายังไม่ยอมรู้ร้อนรู้หนาวกับการต่อต้านจากพนักงานบริษัท พร้อมกันนี้ยังแถลงการว่าให้เชิญชวนให้สมาชิกติดตามผลการประชุมบอร์ดในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ จะที่จะมีการพิจารณาเรื่องของผังรายการจบข่าว กูไม่ได้
<laughs>
บรรยากาศการสัมมนามีสื่อมวลชนร่วมฟังการเสวนาอย่างคับคั่ง โดยเฉพาะมีตัวแทนจากอสมทประมาณ เจ็ดถึงแปด คน ใส่เสื้อยืดสีดำที่สกรีนชื่อความว่าหยุดทำร้ายอสมท เมื่อนางอรวรรณพูดก็มีการปรบมือและส่งเสียงแสดงความเห็นด้วยจากกลุ่มนั้นอยู่บ่อยๆ
สวัสดีค่ะ มาพบกับตระเวนข่าววันนี้นะคะ อาจารย์สื่อแนะสองฝ่ายถอยคนละก้าว เชื่อพงศักดิ์ไม่คิดร้าย อสมท นักวิชาการสื่อสารมวลชน แนะสองฝ่ายถอยคนละก้าว หลังศึกอสมทบอร์ดระอุ ตั้งข้อสังเกต ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมา อสมอสมทไม่เคยแสดงบทพระบูหรือสู้หัวชนฝา แนะปรับเข็มทิศรับใช้สังคม มากขึ้นแทนกำไรสูงสุด เชื่อพงศักดิ์ไม่มีประสงค์ร้ายต่ออสมท สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวเที่ยงวันนะคะ ในหัวข้อข่าวดาวพลูโตกับการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ เรื่องราวของดาวพลูโตที่ถูกโหวตออกจากดาวเคราะห์ระบบสุริยะจักรวาลนั้นกลายมาเป็นหัวข้อที่น่าสนใจในแวดวงวิทยาศาสตร์ และแวดวงการศึกษา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสมวรพันธ์สกุลค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายงานข่าวนะคะ เรื่องราวของดาวพลูโตที่ถูกโหวตออกจากวงจากดวงดาวเคราะห์ระบบสุริยะจักรวาลนั้น กลายมาเป็นหัวข้อที่น่าสนใจในแวดวงวิทยาศาสตร์ ในบ้านเรามีการรายงานว่า มีผู้ให้ความเห็นในเรื่องนี้กันอย่างแพร่หลายและกว้างขวาง หลายคนไถ่ถามว่าแล้วหนังสือแบบเรียนของเราจะทันสมัยตามกระแสข่าวหรือไม่ ก็ได้มีการสอบถามยังสสวท ซึ่งรับผิดชอบหลักสูตรตำราเรียนคู่มือครู ก็ได้ทราบว่าสสวทนั้นไม่ยอมตกกระแส และไม่ยอมให้นักเรียนบ้านเราได้เรียนดาราศาสตร์แบบล้าหลังแน่นอน เพราะได้เตรียมพร้อมรับมือปรับปรุงตำราเรียนให้ทันสมัย ต่อความเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์และสิ่งรอบๆตัวอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สื่อแนะสองฝ่ายถอยคนละก้าวเชื่อพงศักดิ์ไม่คิดร้ายอสมท นักวิชาการสื่อมวลชนและสองฝ่ายถอยคนละก้าวหลังศึกอสมทบอร์ดระบุ ตั้งข้อสงสัย ห้าถึงหก ปีผ่านมา ไม่เคยแสดงบทพระบู๊หรือหัวชนฝา แนะปรับเข็มทิศรับใช้สังคมมากขึ้นแทนกำไรสูงสุดเชื่อพงศักดิ์ไม่มีประสงค์ร้ายต่ออสมท ขอบคุณค่ะ